ตัวหาย
แล้วใครมันจะไปรู้อะอยู่ดีมันก็หาย ทุกคนอยากรู้ไหม ว่าอะไรมันหาย
I I don't know why ฉันไม่รู้ความสุขที่หายตอนนี้มันอยู่ที่ใดเข้าใจว่าความเศร้าอยู่ไหนเรื่องไม่ดีที่เจอทั้งหมดตอนนี้มันอยู่ที่ใจ Oh I I don't know why ฉันไม่รู้ความสุขที่หายตอนนี้มันอยู่ที่ใดเข้าใจว่าความเศร้าอยู่ไหนเรื่องไม่ดีที่เจอทั้งหมดตอนนี้มันอยู่ที่ใจ Oh Pick up the phone เพื่อจะมีคนที่โทร but I'm already know มันคงจะไม่มีใครที่โทรมองที่หน้าจอก็มีแต่ฉันคนเดียวที่โทรออกฉันไม่มีตัวตนไม่มีสักคนที่เขาจะทนมอง ชีวิตที่น่าเบื่อชีวิตที่หม่นหมอง ไม่มีใครสักคนจับไม่มีคนจอง เปิดเพลงจนหลับทำนองบนสับกูสบายใจสัตว์มันช่วยกล่อมนอน ถึงคนรอบตัวมากมาย แต่ไม่มีสักคนเข้าใจ in my mind I don't wanna fight got my life but I so dark ไม่ใช่ my life ถึงคนรอบตัวมากมาย แต่ไม่มีสักคนเข้าใจ in my mind I don't wanna fight got my life but I so dark ไม่ใช่ my life I don't know why ฉันไม่รู้ความสุขที่หายตอนนี้มันอยู่ที่ใดเข้าใจว่าความเศร้าอยู่ไหนเรื่องไม่ดีที่เจอทั้งหมดตอนนี้มันอยู่ที่ใจ Oh I I don't know why ฉันไม่รู้ความสุขที่หายตอนนี้มันอยู่ที่ใดเข้าใจว่าความเศร้าอยู่ไหนเรื่องไม่